น้ำพุ่งซู่ซ่าจากฝาท่อหนูก็แตกตื่นวิ่งหนีอลหม่าน สัตว์ในกรงก็วิ่งชนกรงเหมือนคนสติแตก นกทั้งฝูงบินกระเจิงหาทางหนีเอาตัวรอด คุณยายคนหนึ่งออกมาตักน้ำตามปกติแต่พอเงยหน้ามองบ่อน้ำสูงเมตรกว่า กำลังพ่นน้ำทะลักออกมาไม่หยุด ลางบอกเหตุภัยพิบัติขนาดนี้ รัฐบาลจะไม่รู้ตัวได้ยังไง จริงๆแล้วตั้งแต่หกสัปดาห์ก่อนทางการได้รับโทรเลขฉบับหนึ่ง แจ้งว่าเมืองนี้กำลังจะต้องเผชิญน้ำท่วมใหญ่ แต่พวกข้าราชการระดับสูงกลับทำเป็นไม่สนใจ ก็ช่วงนี้ฝนยังไม่ตกสักเม็ด แถมยังเป็นหน้าแล้งด้วยซ้ำอยู่ดีๆจะมาบอกว่าน้ำท่วมพวกเขาเลยไม่เชื่อ แต่แล้วพอท่านผู้ว่าเห็นลายเซ็นท้ายโทรเลข ท่านก็เริ่มจริงจังกับคำเตือนนี้ทันทีเพราะผู้ส่งโทรเลขก็คือนักอุทกวิทยาชื่อดังของประเทศ ชื่อว่าเชมโอ เชมโอตรวจและบันทึกมวลน้ำทุกวัน ไม่นานมานี้เธอสังเกตว่าระดับน้ำสูงขึ้นผิดปกติ และกระแสน้ำแรงอย่างไม่เคยเห็นมาก่อนเธอจึงรีบส่งโทรเลขแจ้งรัฐบาลทันที กระทั่งหกสัปดาห์ต่อมา เฮลิคอปเตอร์ทหารมาถึงล่าช้าลงจอดตรงหน้าบ้านของเชนอูอย่างเร่งรีบ พวกเจ้าหน้าที่ระดับสูงรวมตัวประชุมวางแผนรับมือ กับสถานการณ์น้ำท่วม แต่แล้วอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญรุ่นเก่าประจำกรมอุทกกลับค้านหัวชนฝาเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้เลยตามหลักวิชาระดับน้ำตอนนี้ก็แค่สูงกว่าปกติไม่กี่เซนติเมตรพวกเขาเปิดประตูน้ำนำท่วมและเคลียร์ทางน้ำหมดแล้ว อีกอย่างเมืองนี้ร้อยปีมานี้ไม่เคยมีน้ำท่วมใหญ่สักครั้ง เพื่อแสดงความไม่พอใจเขายังประชดเชมโอว่าอายุยังน้อย ตำแหน่งสูงสุดที่มีก็คงแค่ปริญญาเอกเท่านั้นสินะ เชมโอตอบสุภาพว่าใช่ค่ะแต่เธอชอบลงพื้นที่มากกว่านั่งคิดแต่ทฤษฎี วันถัดมาเชมโอพาทหารนายหนึ่ง ไปสำรวจพื้นที่จริงอย่างละเอียด พอถึงริมแม่น้ำเธอก็ทิ้งตัวนอนแนบพื้นทันทีแล้วสั่งให้นายทหารที่มาด้วยทำตาม ถึงริมแม่น้ำเธอก็ทรุดตัวลงนอนราบกับพื้นทันที แล้วสั่งให้นายทหารที่ไปด้วยทำตามก้มลงเหมือนกัน พอทั้งคู่แนบหูลงกับพื้น ก็ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ใต้ดิน ชัดเจนมากไม่มีผิดแน่ เชมโอบอกนายทหารว่า ถ้าระดับน้ำขึ้นอีกสองเมตรเขื่อนกันน้ำจะพังทันที เหมือนกองทรายโดนซัดหายไปในพริบตา ระหว่างนั่งรถกลับเชมโอสังเกตเห็นใบไม้ของต้นไม้ใหญ่เริ่มเหลืองทั้งที่ยังไม่ถึงฤดู แปลว่าน้ำใต้ดินสะสมมากผิดปกติ กำแพงชั้นใต้ดินของบ้านที่เคยแห้งสนิทเมื่อสัปดาห์ก่อน ตอนนี้เริ่มมีน้ำซึมออกมาแล้ว ทั้งสองจึงไปตรวจดูแม่น้ำเขื่อนและสถานีวัดน้ำ ทั่วทั้งย่านใจกลางเมืองแบบละเอียด จากข้อมูลที่วัดได้ทั้งหมดเชมโอสรุปว่าเขตอันตรายที่สุดอยู่ทางโซนเหนือของเมือง แต่คราวนี้อาจารย์หัวแข็งกลับโวยหนักกว่าเดิม เขาลุกขึ้นตบโต๊ะดังปัง ตะโกนว่าเชมโอกำลังกู่เรื่องหลอกทำเหมือนเป็นวิกฤตใหญ่ทั้งที่ไม่มีอะไรเลย เชมโอถูกโดดเดี่ยวจนทนไม่ไหว เลยเก็บของเตรียมกลับบ้าน แต่ก่อนกลับเธอยังยื่นคำแนะนำสุดท้าย เธอบอกรองผู้ว่าให้สั่งเปิดเขื่อนระบายน้ำ สร้างทางให้น้ำที่กักอยู่ไหลออก เพื่อหลีกเลี่ยงหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ระหว่างที่เชมโอนั่งเฮลิคอปเตอร์กลับบ้าน เธอก็เห็นบางอย่างผิดปกติมีคันดินใหม่โผล่ขึ้นมาบนแม่น้ำ ทำให้เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ตรวจแผนที่ดูอีกครั้ง เธอเพิ่งรู้ว่าผังเมืองที่รัฐให้เธอใช้นั้น เป็นแผนที่เก่าเมื่อ สิบห้า ปีก่อน เธอรู้ทันทีว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากล จึงสั่งให้เครื่องบินวนกลับทันที คืนนั้นเธอไปพบรองผู้ว่าอย่างรีบด่วน และบอกเขาว่าให้หยุดระเบิดเขื่อนเดี๋ยวนี้ เพราะคันดินใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมันขวางทางน้ำ ระเบิดเขื่อนเก่าไปก็ไม่ช่วยให้น้ำไหลออก แถมยังทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายกว่าเดิม โดยไม่จำเป็น แต่คำสั่งระเบิดเขื่อนถูกส่งออกไปแล้ว รองผู้ว่ารีบโทรหานายทหารที่ดูแลเรื่องนี้ แต่สัญญาณแถบแม่น้ำแย่มาก นายทหารไม่ได้ยินชัดเลย เสียงขาดขาดหายหายฟังแทบไม่ได้สักเขาเลยวางสายทันที แล้วหันไปสั่งลูกน้องอย่างเร่งด่วน ให้ระเบิดเขื่อนตามคำสั่งเดิมทันที กระแสน้ำทะลักเข้ามา แม่น้ำพัดท่วมพื้นที่ใกล้เคียงแทบหมดสิ้น วัวนมจำนวนมากในโรงงานผลิตนมจมน้ำตาย สร้างความเสียหายมหาศาลนับไม่ถ้วน ศาสตราจารย์หัวล้านรีบโยนความผิดทั้งหมดให้เชมโอ แต่สิ่งที่เชมโอกังวลมากกว่า คือใจกลางเมืองตอนนี้กำลังเผชิญความเสี่ยงจากน้ำท่วมใหญ่ เพราะคันดินใหม่ขวางไว้ทำให้การระเบิดเขื่อนเก่า ไม่สามารถระบายน้ำได้ตามแผน ระดับน้ำไม่ลดลงแถมยังสูงขึ้นเรื่อยๆ น้ำไม่มีทางไหลออก สุดท้ายมันก็จะทะลักเข้าท่วมเมืองอยู่ดี ตอนนี้มีทางเดียวคือระเบิดเขื่อนกันน้ำที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ก่อนที่น้ำจะไหลเข้าเมือง เพื่อเปิดทางน้ำส่วนเกินให้มันไหลออกไปในทิศทางอื่นแทน แต่ปัญหาใหญ่มากก็เกิดขึ้นทันที เพราะอีกด้านของเขื่อนเป็นพื้นที่อาศัยของเกษตรกร ถ้าเขื่อนถูกระเบิดหมู่บ้านใกล้เคียง จะถูกน้ำท่วมแน่นอน ต้องอพยพชาวบ้านทั้งหมดก่อนดำเนินการ รองผู้ว่าคิดอยู่ครู่หนึ่ง สุดท้ายก็ตัดสินใจยอมรับข้อเสนอของเชนโอ แต่ทันทีที่เขากำลังจะลงนามในเอกสาร รัฐมนตรีก็เข้ามาขัดไว้ก่อน เขาบอกรองผู้ว่าว่า ถ้าข่าวหลุดออกไปว่ารัฐบาล ยอมจมน้ำชาวนาเพื่อช่วยเมือง แน่นอนว่าจะทำให้เกษตรกรทั้งประเทศโกรธแค้นอย่างหนัก และชาวนาประเทศ บี เอ และมีจำนวนมากกว่าชาวเมืองหลายเท่า แค่คนละถมน้ำลายใส่ก็จมน้ำตายได้แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ ทั้งเขาและรองผู้ว่าก็กำลังหาเสียงเลือกตั้ง เพื่อหนีความรับผิดชอบ รัฐมนตรีจึงเสนอแผนที่เขาคิดว่าฉลาดมาก คือเอกสารก็เซ็นไปตามเดิม แต่ปล่อยข่าวลับนี้ออกไป ให้สื่อรับรู้ก่อน เพื่อให้สองฝ่ายทะเลาะกันเอง ข่าวถูกเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านในหมู่บ้านเคทีเมื่อรู้ว่า บ้านเกิดของตนกำลังจะถูกทำลาย ทุกคนจึงรีบรวมตัวทหารมาช่วยอพยพชาวบ้านในหมู่บ้าน
เชนโอพากันทันที
แต่ก่อนรถจะถึงหมู่บ้านก็มีชาวบ้านกลุ่มใหญ่โผล่ออกมาจากทุ่งข้าวสาลี แล้วล้อมทหารที่เพิ่งเดินทางมาถึงทันที พวกเขาเพิ่งรู้ข่าวจากสื่อว่า รัฐบาลตัดสินใจจมน้ำหมู่บ้านของพวกเขา เพื่อปกป้องใจกลางเมือง ชาวบ้านโกรธจัด พวกเขาบอกว่าตนเองก็มีสิทธิปกป้องทรัพย์สินไม่ต่างจากคนในเมือง แม้เชมโอจะพยายามอธิบายอย่างเต็มที่ว่า พื้นที่นี้เป็นเขตน้ำท่วมตามธรรมชาติและถ้าไม่อพยพตอนนี้ พวกเขาจะต้องเสี่ยงอันตรายซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ตอนนั้นไม่มีใครยอมฟังเหตุผลอีกแล้ว สถานการณ์ตึงเครียดมากพร้อมปะทุได้ทุกเมื่อ เพียงเสี้ยววินาที เชมโอพยายามเกลี้ยกล่อมหัวหน้าชาวบ้านเจคอบ เธอบอกว่าเธอรู้ว่าพ่อของเขายังรักษาตัว อยู่ในเมืองถ้าเมืองถูกน้ำท่วมเขาคิดถึงผลที่จะตามมาหรือยังผลลัพธ์มันจะร้ายแรงแค่ไหนเขาคิดดีแล้วหรือยังแต่ตอนนั้นเจคอบไม่สนใจสิ่งใดทั้งนั้น เพราะสำหรับเขาสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือการปกป้องบ้านของพ่อให้ได้ สุดท้ายเชมโอก็จำต้องพาทหารถอยออกมาก่อน ระหว่างทางกลับเธอก็แทบช็อกทันที เมื่อเห็นรองผู้ว่า กำลังจัดแถลงข่าวใหญ่ เขาพูดกับนักข่าวว่า เพราะชาวบ้านคัดค้านอย่างรุนแรง รัฐบาลจึงตัดสินใจทำตามเสียงประชาชนและจะไม่ระเบิดเขื่อนของหมู่บ้านเคที่อีกต่อไป เขายังบอกอีกว่าตามรายงานล่าสุดจากผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำ ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมอยู่ในความควบคุมแล้วชาวเมืองสามารถนอนหลับสบายได้ แม้จะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ก็จะมีเพียงน้ำท่วมเล็กน้อยในเขตตอนเหนือเท่านั้น ไม่ต้องตื่นตระหนกแต่อย่างใด เพราะตอนนี้นายกเทศมนตรีกำลังนำทีมไปเสริมคันดินที่ฝั่งเหนืออยู่แล้ว ทันทีที่แถลงข่าวจบเชนโอก็โมโหมาก เธอกระโดดขึ้นไปต่อยรองผู้ว่าหนึ่งหมัดเต็มๆแล้วยังมีหน้ามาพูดแบบนี้อีกเหรอ ตอนนี้ตัวเมืองกำลังอยู่ในอันตรายสุดๆแต่คนที่ควรรับใช้ประชาชนอย่างกลับมายืนเล่นเกมการเมืองกันอยู่ที่นี่ น่าขายหน้าจริงๆหลังจากสั่งสอนรองผู้ว่าจนเข็ดหลาบ เชนโอมุ่งหน้าไปยังริมแม่น้ำด้านเหนือ และเธอเห็นนายกเทศมนตรีกำลังลงมือคุมงานเสริมคันดินด้วยตัวเอง เธอบอกกับนายกเทศมนตรีว่าถ้าไม่ระเบิดคันดินของหมู่บ้านเคที ทุกอย่างที่เขากำลังทำอยู่นี้จะไร้ความหมาย แม้เขาจะเชื่อคำของเชนโอ แต่เรื่องทั้งหมดก็เกินอำนาจเขาจะตัดสินใจได้แล้ว นายกเทศมนตรีจึงบอกเธอว่าถ้าเรื่องนี้ยังทำให้รองผู้ว่าไม่ยอมเปลี่ยนใจ ก็เหลือทางเดียวคือไปหาผู้ว่าราชการจังหวัด ตอนนั้นสถานีโทรทัศน์กำลังถ่ายทอดสดอยู่พอดี เชมโอเลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาทันที เธอเข้าไปหานักข่าวที่กำลังทำงานแล้วใช้ข้อมูลภายในเกี่ยวกับน้ำท่วม เพื่อแลกกับเบอร์โทรของผู้ว่าราชการจังหวัด พอผู้ว่ารับสายก็ถึงกับอึ้งเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะตลอดหลายวันที่ผ่านมาเขาไปทำงานต่างจังหวัดรองผู้ว่ารายงานกับเขาว่า ในเมืองทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาใดๆ ถ้าไม่ได้เชนโอโทรไปเตือน เขาคงยังถูกหลอกอยู่เหมือนเดิม อีกด้านหนึ่ง รองผู้ว่ากลับมาที่สำนักงานแล้ว เขาเห็นศาสตราจารย์หัวล้านจากกรมชลประทานกำลังขมวดคิ้วหนักมาก ดูเครียดสุดๆเมื่อวานระดับน้ำยังต่ำกว่ากรอบรูปอยู่เลยแต่ตอนนี้น้ำขึ้นมาถึงคอรองผู้ว่าแล้วด้วยซ้ำ ที่แย่กว่านั้นคือเมื่อไม่กี่วันก่อนพวกเขาเพิ่งไปตรวจเขื่อน ที่ท้องถิ่นแห่งหนึ่งแม้จะเตือนเขาว่าจะมีน้ำท่วมในไม่กี่สัปดาห์และสั่งให้ปล่อยน้ำแต่คนดูแลเขื่อน แค่รับปากไปงั้นๆแต่จริงๆแล้วไม่ทำตามเลยรองผู้ว่าโมโหมากจึงถามกลับว่า ทำไมถึงไม่ปฏิบัติตามคำสั่งที่ได้รับคำตอบที่ได้รับคือ เขาปฏิบัติตามคำสั่งเฉพาะของผู้บังคับบัญชาที่มีตำแหน่งสูงที่สุดเท่านั้นและคนคนนั้นก็คือ รัฐมนตรีตัวดีนั่นเองเพราะอยากได้กระแสก่อนเลือกตั้ง เขาเลยไม่สนความเสี่ยงน้ำท่วมของเมือง ยังดื้อดึงต่อไปเก็บกักน้ำเอาไว้เพื่อจัดแข่งเรือใบให้ได้ คนดูแลเขื่อนรับปากว่าจะปล่อยน้ำทันทีหลังจบการแข่งขันแต่ผู้เชี่ยวชาญหัวล้านรีบห้ามทันที เพราะตอนนี้ปล่อยน้ำก็ไม่ทันแล้ว การปล่อยน้ำตอนนี้จะยิ่งทำให้คลื่นน้ำแรงขึ้น แต่คนดูแลเขื่อนก็จนใจเพราะถึงไม่ปล่อยน้ำระดับน้ำก็เกินขีดจำกัดจนล้นเองอยู่ดีดังนั้นเขาจึงไม่สามารถหยุดอะไรได้แล้วทุกอย่างมันเกินควบคุมไปแล้ว รองผู้ว่ามองรัฐมนตรีบนเวทีที่กำลังรับแสงแฟลชอย่างสบายใจทำเขายิ่งโมโหมากขึ้นไปอีกจนแทบพูดอะไรไม่ออก ขณะเดียวกันชาวบ้านเคที เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ ระดับน้ำในแม่น้ำสูงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกำลังจะทะลักคันดินทุกเมื่อ เจคอบรีบวิ่งกลับหมู่บ้าน แล้วตะโกนบอกข่าวกับทุกคน ชาวบ้านพากันรวมตัวช่วยกันเสริมคันดินทันที ทั้งคืนไม่หยุด พวกเขาวางกระสอบทรายซ้อนขึ้นเรื่อยๆกันน้ำไว้ น้ำขึ้นหนึ่งเมตรพวกเขาก็เสริมกระสอบทรายเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า เมตร แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็พบว่าน้ำเริ่มซึมขึ้นมาจากใต้ดินเป็นจุดๆไม่หยุด ทุกคนรีบยกกระสอบทรายไปกดทับพื้นที่รั่ว แต่พอน้ำล้นควรจะไหลไปทางไหน คำตอบคือมันจะไหลเข้าเมืองแทน ถ้าคุณเห็นฝาท่อพ่นน้ำเป็นฟองฟอดๆต้องรีบระวังให้มาก เพราะมันคือสัญญาณชัดๆว่าเมืองกำลังจะจม ในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า คนแรกที่สังเกตความผิดปกติ คือพยาบาลสาวคนหนึ่ง เธอโยนก้นบุหรี่ทิ้งอย่างเคย แต่ยังไม่ทันเดินไปไหนก็ได้ยินเสียงฟู่ๆแปลกๆเธอรู้ทันทีว่ามีบางอย่างไม่ปกติเลยรีบเปิดไฟดู ภาพตรงหน้าทำเธอถึงกับช็อก สวนเล็กๆที่กลางวันยังเต็มไปด้วยคนเดินผ่าน ตอนนี้กลายเป็นสนามไปแล้ว เธอรีบวิ่งกลับโรงพยาบาล รายงานเหตุการณ์ให้ผอ.รู้ทันที ผู้อำนวยการรีบจัดเวรให้พยาบาลทุกคนเตรียมพร้อมรีบติดต่อญาติของผู้ป่วยทันที ให้ผู้ป่วยอาการคงที่ออกจากโรงพยาบาลในคืนนี้เลยส่วนผู้ป่วยที่เหลือต้องถูกย้ายขึ้นไปชั้นสองและชั้นสาม แพทย์และพยาบาลทำงานกันทั้งคืนอย่างไม่หยุดมือแต่ไม่คาดคิดว่าเช้าวันต่อมาทางเดินกลับเต็มไปด้วยน้ำท่วม ด้านนอกโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่และญาติผู้ป่วยรวมตัวกันโดยไม่ต้องสั่ง ช่วยกันวางกระสอบทรายทำคันกั้นน้ำ เพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้ามาเพิ่มอีก แต่แม้ทำเต็มที่แล้วผู้อำนวยการก็พบว่าน้ำในชั้นใต้ดินสูงถึงหัวเข่าแล้ว ช่างไฟบอกกับผู้อำนวยการว่าถ้าระดับน้ำยังขึ้นต่อไประบบไฟฟ้าของโรงพยาบาลต้องดับทั้งระบบแน่นอน ผู้อำนวยการรีบโทรขอรถพยาบาลเพิ่มเพื่อช่วยอพยพผู้ป่วย แต่รถพยาบาลตอนนี้ไม่พอเลยสักนิด เขาจึงจำใจรีบวิ่งออกไปถนนใหญ่ แล้วโบกรถบัสให้หยุด คนขับพอรู้สถานการณ์ก็รีบยอมช่วยทันที ผู้โดยสารที่ได้ยินเรื่องของโรงพยาบาลก็ยอมให้ความร่วมมือโดยไม่ลังเล ด้วยความช่วยเหลือของคนขับรถบัส ผู้ป่วยส่วนใหญ่จึงถูกย้ายไปยังที่ปลอดภัยได้ทัน แต่ยังเหลือผู้ป่วยอาการหนักบางส่วน ที่ไม่สามารถย้ายได้จึงต้องอยู่ในโรงพยาบาลต่อไปก่อน
พวกเขา
ในช่วงวิกฤตนี้เองผู้ว่าที่กำลังประชุมงานอยู่นอกเมืองก็รีบกลับมา ตอนนี้ลิฟต์ทั้งเมืองก็หยุดทำงานไปแล้ว หลังจาก ซี เอช เอ อี เอ็ม โอ ว่าจุดสูงสุดของน้ำจะถึงหมู่บ้านเคที ในอีกประมาณ ห้า ชั่วโมง วิธีเดียวที่จะป้องกันตัวเมืองได้ คือต้องทำลายคันกั้นน้ำก่อนเวลานั้นเพื่อให้น้ำไหลออกไปตามทางธรรมชาติ ผู้ว่าจึงรีบอนุมัติแผนของ ซี เอช เอ อี เอ็ม โอ ทันที หลังจากจัดกำลังตำรวจเรียบร้อยหน่วยปราบจลาจลและดับเพลิงก็ออกเดินทางโดยเร็วที่สุด ภายใต้การนำของผู้ว่า ทุกคนมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านเคทีเพื่อทำลายคันกั้นน้ำ และรถบัสก็ถูกส่งไปล่วงหน้า เพื่อรับชาวบ้านอพยพออกมาก่อน รถบัสหลายคันเรียงแถวเข้าไปถึงหมู่บ้านเคทีก่อนใคร ตอนนี้ชาวบ้านส่วนใหญ่กำลังช่วยกันเสริมคันกั้นน้ำ ลำโพงตำรวจดังขึ้นขอให้ทุกคนรีบอพยพทันทีเดี๋ยวนี้เลย รถบัสได้จอดอยู่ในหมู่บ้านแล้วและการอยู่ต่อบนคันกั้นน้ำตอนนี้เป็นเรื่องอันตรายสุดๆรัฐบาลจะจัดที่พักชั่วคราวให้กับชาวบ้าน และหากมีความเสียหายต่อทรัพย์สินใดๆ ทุกคนจะได้รับค่าชดเชยอย่างเหมาะสม แต่เมื่อเจคอบได้ยินก็รีบประกาศผ่านลำโพง เตือนชาวบ้านว่ารัฐบาลไม่มีทางทำอะไร ที่เป็นประโยชน์ต่อพวกเขาอย่างแท้จริงหรอก เขาบอกว่ารัฐบาลไม่เคยช่วยเหลือเกษตรกรเลย และถ้าตอนนี้ยอมถอยรัฐบาลจะเลือกจมน้ำหมู่บ้านเพื่อปกป้องตัวเมืองอย่างแน่นอน และชาวบ้านจะไม่มีวัน ได้กลับมาอยู่ที่นี่อีกเลย เขาจึงปลุกระดมให้เกษตรกรยืนหยัดปกป้องหมู่บ้าน เพื่อความปลอดภัยเขายังสั่งให้ทุกคนหมุนป้ายบอกทางในหมู่บ้าน ให้กลับด้านทั้งหมดเพื่อถ่วงเวลา ทีมทำลายคันกั้นน้ำไม่รู้เรื่องเลย ก็ขับไปตามป้ายผิดทางทันที จนไปถึงทางตันถึงรู้ว่าถูกหลอกให้หลงทาง จึงรีบกลับรถทันที ตอนพวกเขากลับถึงหมู่บ้านเคที่ก็เที่ยงคืนพอดี แต่ผู้ว่ากลับพบว่า รถบัสอพยพทุกคันว่างเปล่า ไม่มีใครขึ้นรถเลยแม้แต่คนเดียวนี่แสดงว่าพวกเขากำลังจะเจอปัญหาใหญ่แล้ว เมื่อมาถึงที่นี่ผู้สื่อข่าวกลับมาถึงก่อนพวกเขาอีก ผู้ว่ารู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีเสรีภาพสื่อสูง ดังนั้นสื่อสามารถรายงานข่าวได้โดยไม่ต้องถูกควบคุมจากรัฐบาลท้องถิ่นผู้ว่าจึงเตือนเจ้าหน้าที่ว่า ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่ทุกคนต้องระวังพฤติกรรมของตัวเองให้ดี ผู้บัญชาการตำรวจอาสานำหน้าทีมทำลายคันกั้นน้ำ เดินหน้าเข้าไปก่อนนี่เป็นการเผชิญหน้าระหว่างเกษตรกรกับรัฐบาลโดยตรง จี ไอ เอ เค ยู เค เห็นเช่นนั้นก็รีบรวมชาวบ้านทันที ตอนนี้ผู้บัญชาการตำรวจยืนออกมาเป็นตัวแทนอธิบายสถานการณ์น้ำท่วมให้เกษตรกรฟังและแจ้งคำสั่งจากทางการว่าต้องออกจากคันกั้นน้ำเดี๋ยวนี้ทันที แต่ชาวนาเหล่านั้นกลับเลือกเชื่อเจคอบ และยืนกรานต่อต้านรัฐบาลอย่างสุดตัว ทางเลือกเดียวที่จะช่วยเมืองให้รอดจากน้ำท่วมที่กำลังปะทุคือการทำลายคันกั้นน้ำของหมู่บ้านเคที เพื่อระบายน้ำหลาก แต่การทำแบบนั้นจะทำให้หมู่บ้านเคทีจมน้ำทั้งหมด รวมถึงทุ่งนาและทรัพย์สินทุกอย่าง เพื่อปกป้องบ้านเกิดของตัวเองชาวบ้านจึงร่วมมือกันขัดขวางไม่ให้รัฐบาลทำลายคันกั้นน้ำ ที่รัฐบาลสั่งการไว้เมื่อเห็นท่าทีแข็งกร้าวของผู้บัญชาการตำรวจ ชาวบ้านก็พากันตะโกนด่าทออย่างรุนแรง และบางคนถึงขั้นวิ่งเข้าไปทำร้ายเขาแบบขาดสติ ผู้บัญชาการตำรวจลูกน้องเห็นนายถูกทำร้ายแบบนั้น จึงรีบพุ่งเข้าไปช่วยทำให้ทั้งสองฝ่ายปะทะกัน กลายเป็นการชกต่อยวุ่นวายท้ายที่สุดชาวบ้านที่มีจำนวนมากกว่า ก็สามารถผลักดันทหารให้ถอยกลับได้สำเร็จโชคดีที่ยังมีคนใจเย็นในหมู่บ้านคอยช่วยห้าม ผู้บัญชาการตำรวจจึงหนีรอดมาได้อย่างหวุดหวิด ผู้พันกองทัพเมื่อเห็นทหารโดนเล่นงานซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป เขารีบติดต่อทีมปราบจลาจลทันที เพื่อดำเนินแผนสำรอง ขณะที่ชาวบ้านกำลังฉลองชัยชนะกันอยู่นั้น จู่ๆเฮลิคอปเตอร์ก็ปรากฏบนท้องฟ้า เจคอบรีบตะโกนเรียกทุกคนให้ปีนขึ้นคันกั้นน้ำทันที เพื่อป้องกันบ้านเกิด แม้เฮลิคอปเตอร์จะยิงพลุไล่ไม่หยุด แต่ชาวบ้านก็ยังพากันปีนขึ้นคันกั้นน้ำอย่างไม่ย่อท้อ พวกเขายืนหยัดปกป้องหมู่บ้านจนถึงที่สุด ในจังหวะคับขันนั้น เจคอบชักปืนออกมาแล้วยิงหนึ่งนัดใส่เฮลิคอปเตอร์ เป้าหมายถูกยิงเข้าอย่างจัง เฮลิคอปเตอร์เสียการทรงตัว และต้องลงจอดฉุกเฉินทันที ผู้พันเห็นเช่นนั้นก็คิดแผนใหม่ขึ้นมาอีก เขาสั่งให้ทีมดับเพลิงใช้สายฉีดน้ำแรงดันสูง ฉีดเข้าใส่คันกั้นน้ำอย่างเต็มกำลัง เพื่อสลายชาวบ้าน แรงอัดมหาศาลทำให้ชาวบ้านต้องถอยหลังหลายก้าว แต่พวกเขาก็ยังไม่หยุดพยายามปีนขึ้นคันกั้นน้ำต่อไป ตอนนี้ผู้พันเริ่มขาดสติและความยับยั้งชั่งใจ เขาไม่สนความปลอดภัยของชาวบ้านอีกต่อไป และออกคำสั่งให้เฮลิคอปเตอร์ทิ้งระเบิดทันที โชคดีที่นักบินยังมีสามัญสำนึกอยู่ เขาอ้างว่ารับสัญญาณไม่ชัดแล้วกดตัดสายทันที จากนั้นสั่งให้ลูกเรือบินวนเพื่อหลบคำสั่งนั้น นักบินพยายามบินวนเพื่อถ่วงเวลาออกไปอีกหน่อย ท่านผู้ว่าเห็นว่าผู้พันเริ่มเสียการควบคุมไปแล้ว ก็โกรธจนต้องตะโกนด่า และดึงสติผู้พันกลับมา จนเขาเริ่มมีสติอีกครั้ง ภารกิจทำลายคันกั้นน้ำล้มเหลวโดยสิ้นเชิง สถานีโทรทัศน์ได้ถ่ายทอดสดทุกเหตุการณ์แบบเต็มๆ ชาวบ้านพากันพูดกับกล้องด้วยความดีใจ ว่าพวกเขาดีใจมากที่ปกป้องบ้านเกิดเอาไว้ได้ แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นว่าน้ำใต้ดินกำลังไหลเชี่ยวรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมในใจกลางเมืองกำลังเลวร้ายลงอย่างรวดเร็ว แม้ว่าทางโรงพยาบาลจะเร่งเสริมแนวกั้นน้ำรอบอาคารไว้แล้วก็ตามแต่ไฟฟ้าดับก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายพื้นที่ต่ำในเมืองถูกน้ำท่วมจนหมด การเดินทางตอนนี้ทำได้แค่ใช้เรือเท่านั้นเพราะน้ำลึกเกินไป ผู้ว่ากลับมาด้วยความล้มเหลวแต่ถูกหยุดไว้ที่สะพาน บนสะพานรถติดแน่นจนขยับไม่ได้ จึงไม่มีทางไปต่อได้อีก เชมโอมองสายน้ำเชี่ยวกรากด้วยความสิ้นหวัง เธอรู้ว่าเร็วๆนี้ที่นี่จะกลายเป็นนรกจริงๆ อีกด้านหนึ่งของเมือง ลูกสาวของรองผู้ว่ากำลังพาสุนัขเดินเล่นบนสะพานลอย เธอตกใจมาก เมื่อเห็นว่าใต้สะพานมีฝูงม้าลายกำลังวิ่งหนีตายกันอลหม่าน สุนัขเห็นก็ยิ่งตื่นเต้นเห่าเสียงดังลั่น แล้วกระชากสายจูงหลุดวิ่งพุ่งออกไปสุดแรง เธอรีบวิ่งตามไปทันที เจ้าสุนัขตัวนั้นดันวิ่งทะลุเข้าไปในอุโมงค์สะพาน เธอก็วิ่งตามเข้าไปโดยไม่ลังเล แต่ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติจึงรีบหันหลังกลับและหนีทันที สาวน้อยในอุโมงค์นั้นจู่ๆก็เห็นมวลน้ำมหาศาลกำลังพุ่งเข้ามา เหมือนกำแพงน้ำถล่มลงมา เธอรับรู้ถึงความอันตรายจึงรีบวิ่งหนีสุดชีวิต แต่เมื่อเธอวิ่งพ้นอุโมงค์ออกมาได้ กลับพบว่าน้ำด้านบนก็ไหลเชี่ยวยิ่งกว่า รุนแรงจนแทบยืนไม่อยู่ เธอรีบคว้าราวเหล็กแล้วปีนขึ้นไป พยายามปีนหนีน้ำ แต่น้ำเชี่ยวเกินไปจนเธอถูกดึงตัวลงมาเรื่อยๆ จนแทบจะขยับไม่ได้อีกแล้ว สุดท้ายเธอหมดแรงและถูกกระแสน้ำพัดหายไป ด้วยแรงน้ำเชี่ยวกรากที่โหมกระหน่ำเข้ามา เด็กสาวก็ถูกน้ำพัดหายไปในพริบตา ย่าในบ้านมองออกไปนอกหน้าต่าง ก็เห็นแต่น้ำเต็มไปหมดเหมือนทะเล พอนึกถึงหลานสาวกับสุนัขที่ยังไม่กลับมา ย่าก็ตกใจจนหัวใจแทบหลุด คุณย่าเชนฝ่าฝูงชนตั้งใจจะออกไปตามหาหลาน แต่ถูกเพื่อนบ้านที่หน้าประตูรั้งไว้ เมื่อกี้เพิ่งมีคนจมน้ำเสียชีวิตที่ชั้นใต้ดิน ไม่มีใครอยากเชื่อว่า เมืองใหญ่ที่เคยคึกคักและเจริญรุ่งเรือง จะกลายเป็นทะเลน้ำท่วม ได้ภายในคืนเดียว เชนโอล้มเหลวในการควบคุมน้ำท่วม เธอเองก็เป็นห่วงความปลอดภัยของแม่ จึงรีบมาที่อพาร์ตเมนต์ของแม่และพยายามอ้อนวอนให้แม่ไปพักบนชั้นบนกับเพื่อนบ้าน อย่างน้อยสักสองสามวันจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น แต่แม่ของเธอที่อ้วนขึ้นมากเลือกจะยอมจมน้ำเสียยังดีกว่า ออกจากบ้านไปไหน เพราะเธอไม่อยากให้ใครเห็นสภาพตัวเอง เมื่อก่อนแม่ของเธอเคยเป็นนักร้องชื่อดัง แต่หลังจากน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นจนเป็นโรคอ้วน เธอก็สูญเสียความมั่นใจทั้งหมด จนไม่กล้าออกจากบ้านอีกเลย เห็นน้ำในบ้านค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ จนเกือบจะท่วมเตียงของแม่แล้ว เชนโอจำใจต้องฉีดยาคลายกังวลให้แม่ เพื่อให้แม่รู้สึกสบายขึ้นในสถานการณ์แบบนี้ ทันใดนั้นนอกหน้าต่างก็มีเสียงดัง กลายเป็นว่าเพื่อนบ้านมาช่วยแล้ว พวกเขาช่วยกันอุ้มแม่ของเธอขึ้นบนแผ่นไม้ แล้วใช้เครนเก่าๆยกแม่ของเธอขึ้นไปยังชั้นบน ด้วยความระมัดระวังสุดๆ โชคดีที่พวกเขามาทันเวลา เพราะน้ำในบ้านตอนนี้สูงจนถึงขอบเตียงแล้วจริงๆ และยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบน่ากลัว ในช่วงเวลาแบบที่ผู้คนต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด
นี้
เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกลับขาดคนเพราะกำลังไปซ้อมภาคสนามอยู่ข้างนอก
หนักมาก
หน่วยงานระดับชาติรู้เรื่องเข้าก็รีบมาช่วย แต่กลับทำให้รัฐมนตรีไม่พอใจอย่างรุนแรง เขารู้สึกเสียหน้าอย่างหนัก และคิดว่าเรื่องนี้ทำให้เขาอับอายจนถึงประเทศเพื่อนบ้าน เขาจึงต่อว่ารองผู้ว่าอย่างรุนแรง ว่าทำไมไม่สั่งทำลายคันกั้นน้ำของหมู่บ้านเคที่ตั้งแต่ทั้งที่นั่นเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยลดความเสียหายของเมือง
แรก
แต่ความจริงทุกอย่างมันคือ ทั้งที่ทุกอย่างเป็นคำสั่งของเขาเองแต่ตอนนี้กลับโยนความผิดให้คนอื่น ชัดเจนว่าเขาต้องการให้รองผู้ว่าเป็นคนรับผิดชอบแทน รองผู้ว่าได้แต่พูดอย่างหมดหนทาง คงเป็นเพราะเบื้องบนไม่จริงใจ เบื้องล่างจึงวุ่นวาย ก็เป็นได้ ตอนนั้นผู้ว่ากำลังออกไปรับโทรศัพท์อยู่พอดี รัฐมนตรีก็รีบปิดประตูทันที แล้วเค้นถามรองผู้ว่าว่าตกลงจะคิดก่อกบฏหรืออย่างไร รองผู้ว่าโกรธจนทนไม่ไหวพุ่งเข้าไปชกต่อยรัฐมนตรีทันที ทั้งสองคนตะลุมบอนกัน ตัดภาพไปอีกฝั่งหนึ่ง ชาวบ้านหมู่บ้านเคทีกำลังฉลองชัยชนะกันอยู่ ดีใจที่สามารถปกป้องบ้านเกิดได้ พวกเขาไม่รู้เลยว่าเพราะพวกเขาขัดขวางการเปิดเขื่อน ไม่ยอมให้ระบายน้ำท่วม จึงทำให้ตอนนี้ใจกลางเมือง กลายเป็นนรกบนดินไปแล้ว เจคอบที่เป็นหัวหน้ากลุ่มกำลังยิ้มอย่าง แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้รับโทรศัพท์ จากโรงพยาบาลในเมือง แจ้งว่าพ่อของเขาอาการกำลังวิกฤต และให้เขารีบไปเดี๋ยวนี้ เขากับลูกชายรีบขับรถตรงไปที่เมืองทันที ตอนนี้ทั้งเมืองกลายเป็นทะเลน้ำท่วมไปหมด พวกเขายกเรือเล็กที่เตรียมไว้ล่วงหน้าเพื่อลงน้ำ ทันใดนั้นกลุ่มชาวเมืองจำนวนมากก็เข้ามาล้อมไว้ ทุกคนจำได้ทันทีว่าเจคอบคือคนที่ขัดขวางรัฐบาลไม่ให้ระบายน้ำ จนทำให้เมืองต้องจมน้ำแบบนี้ โชคดีที่ผู้จัดการพื้นที่รีบเข้ามาห้ามทุกคนเอาไว้ทันเวลา และยังช่วยดันเรือให้พวกเขาลงน้ำได้ ชาวเมืองที่โกรธแค้นสาปแช่งไม่หยุด หวังให้พวกเขาถูกน้ำพัดหายไปเสียที เรือเล็กค่อยๆแล่นเข้าไปในตัวเมือง เมืองที่เคยสวยงามบัดนี้มีแต่น้ำท่วมสุดลูกหูลูกตา รถยนต์มากมายถูกน้ำกลืนหาย ร้านค้าชั้นหนึ่งเสียหายเกือบทั้งหมด สภาพเมืองเหมือนนรกบนดินไม่มีผิด ทำให้เจคอบอับอายจนพูดไม่ออก พอเขาฝ่าน้ำไปถึงโรงพยาบาลได้อย่างยากลำบาก ผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็พูดอย่างลำบากใจว่าตอนนี้พ่อของเขาถูกห่อด้วยถุงน้ำแข็งแล้ว เพราะระบบไฟฟ้าพังจากน้ำท่วม ทำให้สุดท้ายพ่อของเขาไม่สามารถรอดชีวิตได้ เจคอบพึมพำเบาๆ พูดกับพ่อว่าตัวเองได้ปกป้องบ้านให้พ่อแล้ว แต่พ่อกลับไม่อยู่แล้ว สองพ่อลูกพยายามพาพ่อไปยังสถานที่เก็บศพชั่วคราว แต่ไปถึงก็พบว่ามันเป็นเพียงโรงชำแหละที่ทำขึ้นแบบรีบเร่งสภาพดูไม่เหมาะเลย หลานชายทนไม่ได้ที่จะให้คุณปู่อยู่ที่นั่น จึงตัดสินใจพาศพกลับบ้าน แต่เมื่อสองพ่อลูกขึ้นจากเรือ ก็พบว่าทั้งสี่ยางรถถูกแทงจนแฟบหมดแล้ว บนถนนหลังเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ มีผู้หญิงสองคนจูงมือกันเดินอย่างทุลักทุเลไปข้างหน้า ด้วยความยากลำบาก จู่ๆเด็กสาวก็ได้ยินเสียงสุนัขเห่าดังมาจากด้านหลัง เธอไม่สนคำห้ามของเพื่อนร่วมทาง และยืนยันจะย้อนกลับไปหาต้นเสียง เธอตื่นเต้นมาก มั่นใจว่านั่นต้องเป็นสุนัขของเธอแน่นอน แต่ไม่ทันไรเธอก็ลื่นตกลงไปในน้ำ ในความตื่นตระหนกเจมโอรีบลงไปในน้ำ เธอค้นหาไปทั่วอย่างไม่หยุด และในที่สุดก็เจอมือน้องสาวติดอยู่ในโพรงหนึ่ง โชคดีเหลือเกิน เพราะเชมโอเป็นนักอุทกวิทยาว่ายน้ำเก่งมาก เธอดึงเด็กสาวขึ้นแล้วโผล่ขึ้นเหนือน้ำ และน่ายินดีที่เด็กสาวยังมีชีวิตอยู่ แต่ทั้งสองก็หมดแรงอย่างหนัก เห็นฝูงหนูปีนขึ้นไม้ลอยน้ำเพื่อเอาตัวรอด พวกเธอจึงทำตามและปีนขึ้นไปบนรถคันหนึ่งที่ลอยอยู่ ทั้งสองนอนพักบนหลังคารถเพื่อฟื้นแรง เคราะห์ดีที่ไม่นานก็มีทีมกู้ภัยผ่านมาและช่วยพวกเธอได้ทันเวลา ตอนนี้นีเนอร์ยังไม่รู้เลยว่าพ่อของเธอแทบจะเป็นบ้าเพราะออกตามหาเธอ ในเมืองที่ถูกน้ำท่วมขนาดใหญ่แบบนี้ เขาตระเวนหาทุกที่ทั้งโรงศพ โรงพยาบาลและถึงขั้นติดต่อกับนักข่าวด้วย เขากอดวิทยุแน่นตลอดเวลา กลัวว่าจะพลาดข่าวเกี่ยวกับลูกสาวแม้แต่นาทีเดียว ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงลูกสาวจากด้านนอก พอวิ่งออกไปดูก็พบว่าเป็นนีนจริงๆ นีนโทษตัวเอง และบอกพ่อว่า เธอทำหมาของพ่อหายไปแล้ว แต่พ่อของเธอไม่สนใจเรื่องนั้นอีกแล้ว ตัดภาพไปอีกด้านหนึ่ง เจคอบได้นำร่างพ่อกลับมายังหมู่บ้าน และชาวบ้านก็พร้อมใจออกมา ส่งร่างพ่อขึ้นฝั่งหลังงานศพชาวบ้านเศร้าใจรวมตัวกินข้าวปลอบใจกัน ก็มีรถตำรวจขับมาถึงโดยไม่ได้นัดหมาย พวกเขามาเพื่อจับกุมเจคอบ เพราะตอนทางการพยายามระเบิดเขื่อนเปิดทางน้ำ เจคอบไม่เพียงเป็นหัวโจกขัดขวางแผนของรัฐบาลเท่านั้น แต่ยังยิงปืนใส่เฮลิคอปเตอร์ด้วย และทุกอย่างนั้น ถูกบันทึกไว้ในกล้องทั้งหมด ชาวบ้านเคทีเมื่อได้ยินว่าฮีโร่ของพวกเขากำลังจะถูกจับก็โกรธกันขึ้นมาอีกรอบ หลายคนถือขวดแก้วแตกพร้อมจะพุ่งเข้าใส่ตำรวจ โชคดีที่เจคอบยังมีสติอยู่ หลังจากปลอบชาวบ้านให้อยู่ในความสงบ เขาก็ยอมเดินไปกับตำรวจเพื่อให้ความร่วมมือในการสอบสวน นอกจากเขาแล้วยังมีนักอุทกวิทยาอย่างเชมโอ รวมถึงรองผู้ว่าก็ถูกเรียกตัวสอบสวนเช่นกัน เมื่อพวกเขาขึ้นไปชั้นบนก็เจอรัฐมนตรีกำลังเดินออกมาจากห้องสอบสวนพอดี รัฐมนตรีกลัวว่ารองผู้ว่าจะเปิดโปงตนจึงพูดจาเป็นนัยๆว่า ควรคิดให้ดี เพราะอาจกระทบตำแหน่งทางการเมืองของเขาได้ เหมือนเป็นการข่มขู่กลายๆว่าบางเรื่องไม่ควรพูดออกมาจะดีกว่า แต่หลังเหตุการณ์ทั้งหมดนี้รองผู้ว่าได้เห็นท่าแท้ของรัฐมนตรีอย่างชัดเจน เขาตัดสินใจเปิดเผยความจริงทั้งหมดและยอมรับความผิดที่ตนเองมีส่วนร่วม ขณะที่รองผู้ว่ากำลังจะถูกเรียกเข้าไปสอบสวน เจคอบก็ถูกสอบสวนเสร็จและเดินออกมาพอดี เขาอายจนไม่กล้าสบตาและบอกกับเชมโอว่าเธอพูดถูก เธอบอกว่าทุกคนต่างคิดว่าตนเองถูกต้อง แต่สุดท้ายก็ผิดพลาดกันทั้งนั้น จากนั้นเธอก็ถามอาการของพ่อเจคอบ ไม่กี่วันต่อมาด้วยความช่วยเหลือจากหลายหน่วยงาน งานฟื้นฟูหลังน้ำท่วมก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นระเบียบ นี่คือเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นจริงในโปแลนด์ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และเป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่สุดที่โปแลนด์เคยเจอ นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง ในเหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้สูญเสียทรัพย์สินทั้งหมดถึง สี่หมื่น คน และมีผู้เสียชีวิต ห้าสิบหก ราย ความเสียหายรวมประเมินกว่า สิบสอง